สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ด่านบึงกาฬนะครับ เตรียมตัวที่จะข้ามไปฝั่ง สปป.ลาวนะครับ เมืองปากซัน แต่ว่าตอนนี้รอนะครับ รอรถหนักนะครับ อันนี้เขาก็ขึ้นไปแล้วประมาณนึงนะครับ ขึ้นแพไปแล้ว ทีนี้ผมเป็นรถเปล่านะครับ เพื่อให้เกิดความบาลานซ์บนแพนะครับ ก็ต้องรอรถหนักอีกคันหนึ่งนะครับ เพื่อมาขึ้นก่อนผมนะครับ เพื่อให้เกิดความบาลานซ์บนแพนะครับ ก็เอาบรรยากาศ พอมีเวลาถ่ายนะครับ ก็เอาบรรยากาศการลงแพวันนี้มาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นรถเรานะครับ รถผมนะครับ เตรียมข้ามนะครับ อยากให้ดูบรรยากาศวันนี้นะครับ อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ กลางวันนี่ร้อนนะครับ ตอนเช้านี่เย็นๆนะครับผม นี่เป็นแพที่จอดซ่อมนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะไปพร้อมกับรถน้ำมันนะครับ แม่น้ำโขงนะครับ ช่วงนี้ก็นิ่งๆนะครับ แม่น้ำโขงไหลลึกนะครับ ก็รอครับ รอรถหนักนะครับ เพื่อจะมาขึ้น จะได้บาลานซ์นะครับ อันนี้ก็ข้ามไปใส่สินค้าฝั่งลาวนะครับ เป็นเวลาประมาณ <coughs> บ่ายโมงเกือบจะบ่าย 2 แล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวไงจะถ่ายตรงฝั่งลาวให้ดูนะครับผม ท่าที่ฝั่งลาวนะครับ ก็พอมีเวลานะครับ พอมีเวลาได้ถ่ายให้พี่ๆ FC ได้ดูนะครับ การวิ่งข้ามแดนบางที ถ้าด่านไหนที่ยังไม่มีสะพานนะครับ โดยเฉพาะข้ามแม่น้ำโขงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้ามใช้แพนะครับ หรือว่าทางลาวเขาเรียกว่าบักนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ นู่นนะครับ เป็นฝั่งลาวนะครับ นั่นก็จะเป็นท่าทรายนะครับ ก็จะมีเรือสูบทรายนะครับ ของฝั่งลาวนะครับ ฝั่งลาว ช่วงเมืองปากซันนะครับ นี่ก็จะเป็นท่าทรายอีกที่หนึ่งนะครับ เมืองปากซันก็จะยาวไปตัวเมืองนะครับ ยาวตามแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็จะลึกเข้าไปข้างในนะครับผม นี่สำหรับพี่ๆ คนไหนที่เคยมาก็จะนึกออกนะครับ ใครที่อยากจะมาตามหากุหลาบปากซันก็เชิญได้นะครับ แต่เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้ใช้สะพานแล้วนะครับ สะพานก็น่าจะเสร็จประมาณปีหน้านะครับ คิดดู คิดไว้นะครับ สะพานเสร็จแล้วก็สบายครับ ไม่ต้องมารอกันแบบนี้นะครับ ใครทำเอกสารเสร็จก็ข้ามได้เลยนะครับผม อันนี้ก็ทำเอกสารเสร็จแล้วต้องมารอกันนะครับ เพื่อจะให้รถครบแพนะครับ เพราะถ้ารถไม่ครบแพก็แพเขาก็ขาดทุนนะครับผม เที่ยวหนึ่ง การทำเอกสารก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่ารถส่วนมากรถพวกผมนี่คือทำผ่านชิปปิ้งนะครับ มีชิปปิ้งเป็นผู้ดูแลนะครับ แต่ถ้าเป็นรถส่วนตัวนะครับ ต้องถือหนังสือเล่มรถนะครับ เล่มรถตัวจริงนะครับ แล้วก็ถ้าใครเอารถคนอื่นข้ามก็ต้องได้หนังสือรับรองนะครับ หนังสือมอบอำนาจจากเจ้าของรถนะครับ แล้วก็เอารถไปทำเอกสารข้ามแดนนะครับ ไปทำเล่มพาสปอร์ตนะครับ สำหรับรถนะครับ ที่ขนส่งจังหวัดนะครับ แล้วก็เอามาข้ามได้เลยนะครับผม เพราะว่าหลังโควิดมานี่ผมก็เห็นพี่ๆ หลายท่านนะครับ อาจจะไปธุระหรือว่าไปกลับบ้านหรืออะไรยังไงนะครับ ที่ฝั่งลาวนะครับ ก็เห็นรถเล็กเยอะอยู่นะครับ บางคนก็ไปเที่ยวนะครับ นี่ก็เป็นรถ เป็นแพ เอ้ย เป็นเรือนะครับ พูดผิด เป็นเรือที่หาปลานะครับ น่าจะเป็นชาวบ้านฝั่งไทยนี่แหละครับ ครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ความสามารถพิเศษนะครับผม ไม่มีใครขับนะครับ นี่ ก็รอนะครับ ตอนนี้รออยู่นะครับ รอรถที่จะลงมา เดี๋ยวตอนขึ้นที่ฝั่งลาวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับพี่ โอเคครับผม ครับผม มาแล้วครับ จังหวะที่เราต้องรอรถหนักนะครับ เพื่อทำการบาลานซ์แพนะครับ ก็มาแล้วนะครับ พี่รถหนักคันนี้นะครับ เขาก็จะให้รถหนักลงก่อนนะครับ เราเป็นรถเปล่านะครับ ก็น่าจะได้ลงคันสุดท้ายนะครับ การลงแพก็จะมีคนมาโบกนะครับ เราจะลงช่องไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมีคนมาโบกนะครับ คันนี้ลงแล้วก็น่าจะเป็นรถผมแล้วครับ เนี่ยนะครับ สำหรับรถที่แต่งๆ หน่อยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นี่ 36 คันนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อันนี้ยังน้อยนะครับ ยังเล็กนะครับ กันชนนะครับ ถ้าเป็นอันใหญ่กว่านี้นะครับ แนะนำนะให้ถอดนะครับผม อันนี้ก็น่าจะติดนะครับ ติดปลายฝั่งโน้นนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าไม่อยากเสียตังค์นะครับ ผมว่าเสียเวลาถอดนิดนึงครับ ข้ามทางปากซันนะครับ บึงกาฬนะครับผม นี่ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ กันชนพี่เขานะครับ แต่ถ้าไปเจอรุ่นหนาๆ นี่ต้องได้ถอดนะครับผม มาแล้วครับ โบกแล้วนะครับ เราก็คอยดูนะครับว่าเขาจะโบกให้เราขึ้นช่องไหนนะครับ น่าจะขวาสุดนะครับ ลงมาแล้วนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ จังหวะนี้ก็ชิดเลยนะครับ กระจกกับท้ายคันข้างหน้าก็เหลือนิดเดียวนะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ออกลอยลำครับ รถครบแล้วนะครับ นี่นะครับ เหลือนิดเดียวนะครับ พี่น้อง พี่ๆ ทุกท่าน นี่หน้ารถผมนะ <laughs> รกนิดนึงครับ แล้วก็ดูปลายกระจกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูขึ้นทางฝั่งลาวกันนะครับผม ตอนนี้ออกเดินทางแล้วครับ เอาละครับพี่ๆ ตอนนี้ก็แพได้เทียบท่าฝั่ง สปป.ลาวนะครับ รถก็เตรียมขึ้นฝั่งลาวนะครับ ก็แล้วแต่เขาจะเรียกขึ้นนะครับ ว่าเขาจะเอาคันไหนขึ้นนะครับ อันนี้วันนี้ก็มีรถเล็กมาคันหนึ่งนะครับ รถเล็กก็ต้องให้รถหนักนะครับ เข้าไปกดแพไว้นะครับ เพื่อไม่ให้แพกระดกนะครับ <coughs> รถเล็กก็จะได้ขึ้นง่ายนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับ การขึ้นแพนะครับผม ที่ฝั่งลาวนะครับ พี่น้อง พี่ๆก็บางคนที่เคยมาก็คุ้นชินนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักบ่าย 3 กว่าๆแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะตามรถคันนี้นะครับ ขึ้นไป ผมเป็นคันสุดท้ายนะครับ ที่ขึ้นจากแพลำนี้นะครับ วันนี้ก็มากันแปดคันนะครับผม นี่นะครับ ก็ คันที่มีสเกิร์ตก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กลัวนะครับ กลัวที่จะโดน ถ้ามีเวลาสมควรต้องถอดนะครับ ไม่อยากเสียตังค์นะครับผม อันนี้ยังดีนะครับ ที่มันยังไม่ใหญ่มากนะครับ มันไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่โดนนะครับ ชึบ ของผมนี่ไม่โดนนะครับ เพราะไม่ได้ต่อลงไปนะครับ ไม่ได้ต่อชายลงไปนะครับ นี่จะเป็นท่าเรือฝั่งลาวนะครับ ที่ใครที่ไม่ได้เอารถข้ามนะครับ ก็จะมาขึ้นเรือกันตรงนี้นะครับ เพื่อจะข้ามไปฝั่งไทย หรือจากฝั่งไทยข้ามมาลาวนะครับ นี่ก็เป็นรถพี่น้องทางฝั่งลาวนะครับ มารับผู้โดยสารหรือรับญาติพี่น้องนะครับ กลับบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปทำเอกสารนะครับ ที่ในด่านนะครับ ศุลกากรเมืองปากซันนะครับ แล้วก็ต่อแถวขึ้นมาอย่างนี้แหละครับผม ฝั่งซ้ายก็แม่น้ำโขงนะครับ นะ แพฝั่งลาวนะครับ กำลังออกเพื่อจะเตรียมรับรถที่จะข้ามกลับไทยนะครับ ถ้าข้ามกลับไทยนะครับ ถ้าไม่ได้มีการฝากรถกันก็จะใช้แพลาวนะครับ ส่วนมาจากไทยแล้วก็ใช้แพไทยนะครับ จะแบ่งกันอย่างนั้นนะครับ เพื่อจะได้มีรายได้ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผม เราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับ เราไปทำเอกสารกันนะครับพี่น้อง ตอนนั้นเราก็จอดต่อตูดกันไว้นะครับ เพื่อจะได้ออกง่ายนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปทำเอกสารกันครับ